Intuitive Surgical Q3 ปี 2025 งบดีกว่าคาด 1. รายได้รวม 2.51 พันล้านดอลลาร์ โต 23%จากปีก่อน 2. กำไรต่อหุ้น 2.4 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 30%จากปีที่แล้ว 3. ยอดผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ดาวินชี โต 19%สะท้อนการขยายตัวทั่วโลก 4. ติดตั้งเครื่องใหม่ 427 เครื่อง จาก 379 เครื่องปีก่อน และกว่าครึ่งเป็นรุ่นใหม่ดาวินชี 5 5. รายได้จากบริการและอุปกรณ์ต่อเนื่องโตต่อเนื่อง ทำให้ธุรกิจมีรายได้ประจำมากขึ้น แนวโน้ม บริษัทคาดว่ายอดผ่าตัดทั่วโลกจะโตเฉลี่ย 17-18%ต่อปี และดาวินชี 5 จะเป็นตัวเร่งเติบโตหลักในปี 2026 พร้อมเดินหน้าพัฒนา AI และ Automation เพื่อยกระดับศัลยกรรมอัจฉริยะ สรุป ISRG โชว์งบแรงทั้งรายได้ กำไร และยอดขายเครื่องรุ่นใหม่ พื้นฐานยังแกร่ง และอนาคตของการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นครับ